สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมหมอสิทธิ์นะครับเจ้าของชีวานนท์คลินิกครับ
ครับผมหมอโบ๊ทนะครับเป็นเพื่อนหมอประกาสิทธิ์ครับ
ครับวันนี้นะครับเรา มาสัญจรนอกสถานที่นะครับเรามาบรรยากาศสบายๆที่จังหวัดอยุธยานะครับเรามาบ้านเพื่อนกัน
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ชีวานนท์คลินิกเรานะครับก็คือ มาให้ความรู้นะครับกับผู้ฟังทุกคนนะครับ คลินิกเราเนี่ยเป็นคลินิกเกี่ยวกับส่งเสริมสุขภาพนะครับ เราขอ แนะนำนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะครับ
สวัสดีครับหมอโบ๊ทครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันครับ
ครับ ครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนะครับนะฮะ
ก็
ฮะ
วันนี้นะครับอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนะครับ
ฮะ อ่าครับ
ก็ ซึ่งคลินิกของชีวานนท์เนี่ยมีแนวทางในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวันนี้ก็เลย อยากจะชวนคุยเรื่องของการดูแลสุขภาพของทุกเพศทุกวัยว่าอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ที่เราพูดถึงเรื่องป้องกันเนี่ยก็คือผมขออนุญาต เปลี่ยนคำว่าอาจจะเพิ่มคำว่าเป็นแบบชะลอวัยใช่ไหมครับครับ เกี่ยวกับเรื่องชะลอวัย
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าจริงๆชะลอวัยเนี่ยก็คือการชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆคำว่าชะลอวัยหมออยากให้นึกง่ายๆว่ามันก็คือชะลออวัยวะนั่นแหละ
ฮะ ฮะ อืมฮึ ครับ
นะชะลอบวกกับอวัยวะนะครับก็คืออวัยวะของร่างกายเราเนี่ยมันมีอายุการทำงานแบบของมันอยู่
อือฮึ ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันหมดอายุไขคนเราก็ย่อมเสียชีวิตถูกไหมครับ
อื
ดังนั้นคือก่อนที่มันจะหมดอายุไขเนี่ยมันก็จะต้องเกิดความเสื่อมตามธรรมชาติ
ม
อันนี้ว่าการชะลอวัยความหมายของมันที่แท้จริงก็คือทำยังไงก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้อวัยวะเสื่อมช้าลง
อื ม อืม อืม อื
ครับคุณหมอก็คือการทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานอย่างเหมาะสมว่างั้นเถอะ
มครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับก็คือการชะลอวัยเนี่ยคือการทำให้อวัยวะในร่างกายเราเนี่ยทำงานได้คงที่แล้วก็เสื่อมช้าลงแล้วก็ สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคครับ
ใช่ คนจะเข้าใจผิดว่าการชะลอวัยคือเรื่องความงามซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถูกเพียงแค่ส่วนเดียวเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือเมื่ออวัยวะทำงานดีนะครับ
ฮะ อืม อืม
คือผิวพรรณภายนอกมันก็ดูดีตามไปนั่นแหละนะครับแต่ว่า
อื ม
ความหมายที่แท้จริงคือการดูแลอวัยวะภายในร่างกายอย่างเช่นเรื่องของหัวใจใช่ไหมฮะการออกกำลังกาย
อืม
การกินอาหารที่ดีใช่ไหมครับการนอนหลับพักผ่อนที่ดีทำให้สมองเรา
อันนี้ชอบเลย ครับ
fresh ใช่ไหมให้สมองเราเนี่ย
อืม
มันทำงานเหมาะสมเพราะฉะนั้นก็คือ
อ๋อ
ผลลัพธ์มันก็คือการชะลอวัย แต่ว่าชะลอวัยมันไม่ใช่ต้นทางแต่มันเป็นปลายทางนะครับ
โอเค โอเค
สิ่งที่เราจะทำให้คนไข้ก็คือการวางแผนป้องกันต่างหาก
อื
เพราะฉะนั้นคือการที่เราวางแผนป้องกันสุขภาพได้เนี่ยผลลัพธ์มันก็เท่ากับการชะลอวัยนั่นเองครับ
ม โอเคครับมันก็คือสรุปว่าการชะลอวัยเนี่ยเราต้องป้องกันไม่ให้เราเกิด
ครับ
โรคแทรกซ้อนไม่ให้เราเกิด ความเสื่อม
ใช่ครับใช่
ที่ มันจะกลับไปทำให้เราแบบทำงานได้อย่างแบบไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณหมอบัวครับหมอเขาถามหนะครับแล้วชะลอวัยนี่เหมาะกับใครบ้างครับ
ชะลอวัยเนี่ยจริงๆแล้วคนจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคนแก่
ชะลอวัยเนี่ย อืม อืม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 เข้าใจ
นะครับ แต่จริงๆแล้วคือคนแก่เนี่ยก็คือว่าถ้าพูดถึงคนแก่เนี่ยเรามักจะนึกถึงคนอายุเกิน60ซึ่งคุณหมอประกาสิตเป็นหมอ
อืม อ่า
กำลังเรียนต่อในด้านของผู้สูงอายุนะครับ
อ่า ผู้สูงอายุครับ
ก็จะรู้ดีว่าคนแก่เนี่ยก็จะมีเรื่องของความเสื่อม
ฮะ อืมอืม อ่าฮะ
นะครับแต่จริงๆแล้วความเสื่อมนะครับในการศึกษาทางการแพทย์เนี่ยเราพบว่าเราเนี่ยคนเราอายุ30ปีเนี่ยคือจุดพีคที่สุดของชีวิตเราแล้ว
อื
นะครับเพราะฉะนั้นคือว่าตั้งแต่30 ปีเทสโทสเตอโรนเช่นฮอร์โมนเพศชายนะครับ
ม อืม อืมอืม
ฮอร์โมนเพศชายจะลดลงปีละประมาณ 1%
อื
ในตั้งแต่อายุ30ลงมานะครับ
ม ครับ
ตอนอายุ60ก็อาจจะลดลงประมาณ 2% ก็คือเริ่มลดเยอะมากขึ้นจนเขาเรียกว่าวัยทองนั่นเองนะครับ
อ๋อ อื
แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเสื่อมมันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ30แล้ว
ม โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า
เร็วมาก
การดูแลการชะลอวัยมันควรจะทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดว่าควรจะเริ่มก่อนที่จะสูงอายุ
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันคือการเตรียมความพร้อมถูกไหมครับ
ครับ
คือถ้าเราไปดูแลตอนอายุเยอะมันก็เสียโอกาสแล้วก็ทำให้ผลการรักษาไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเหมาะกับใครเนี่ยผมว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆเราควรจะส่งเสริมสุขภาพเนี่ยตั้งแต่วัยเด็ก
อื ม อ
วัยเรียนประถืม
ม
วัยมัธยมจนวัยทำงานไปเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าความเสื่อมเริ่มเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมคิดว่าน่าจะตัดที่อายุประมาณ30เป็นต้นไปครับ
อืม อืมโอเคครับก็สรุปว่าเรื่องชะลอวัยนะครับก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดความเสื่อมของร่างกายเนี่ยก็ประมาณหลังอายุ30เนี่ยเราก็ต้องรีบดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่าร่างกายเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆเสื่อมไปตามอายุนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
แค่30นะครับรวดเร็วมาก
ใช่ครับ เร็วมากพวกเรานี่เกินกันมานานแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> เออไม่อยากบอกอายุ
<laughs> ไม่อยากบอกอายุ
<laughs> โอเคครับเออแล้วจะถามว่าแล้วทางคุณหมอเนี่ยครับมีแนวทางในการจะดูแล
ครับ
คนไข้ที่มาปรึกษาเรื่องชะลอวัยยังไงบ้างครับ
อืม
ถ้าเกิดแบบเข้ามาแบบ
คำถามนี้ดีมากเลยนะครับเพราะ
แนะนำฮะ
ว่าการชะลอวัยเนี่ยคนจะเข้าใจผิดเยอะนะครับว่า
อือฮึ
มันคือการฉีดนั่นฉีดนี่กินนั่นกินนี่เพื่อให้ผิวสวยเพื่อให้เราแก่ช้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อืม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  เออ เออเออ ฮะ อื
การชะลอวัยที่แท้จริงมันก็คือกา
ม ฮะ
รที่เราจะชะลอวัยได้เนี่ยมันเริ่มจากตัวเรานะ
อ่าฮะ
ไม่ได้อยู่ที่คลินิกอยู่ที่โรงพยาบาลนะคนไข้จะต้องเรียนรู้การกินอาหารที่ถูกวิธี
อืม อืมอืม
กินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับหรือว่า
อื ม
ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในความเหมาะสมเพราะเราจะรู้ว่าความอ้วนหรือโรคอ้วนเนี่ยก็ทำให้คนไข้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเยอะนะครับเพราะว่าเป็น risk factor หรือเป็นความเสี่ยงของโรคเบาหวานโรคหัวใจ
อืม อ๋อ
โรคอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกินก็สำคัญเรื่องนอนนอนกี่โมงตื่นกี่โมงก็ต้องมาคุยกับหมอ
อืม
นะครับ นะว่าคุณนอนเหมาะสมหรือเปล่าหรือถ้าเกิดไม่แน่ใจเราก็อาจจะต้องมีการเจาะเลือดเพื่อตรวจวินิจฉัยดูว่า growth hormone ต่ำไหมนะครับสมวัยหรือเปล่านะครับคุณนอนถ้าคนไข้นอนได้ดีนะคนไข้ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหรือไม่ได้มีภาวะนอนกรนนะครับ
อืม ครับ อืม
คนไข้ก็ควรจะมี growth hormone อยู่ในระดับที่สูงตามวัยถูกไหมฮะ growth hormone ก็เป็นฮอร์โมนที่
อื ม
เขาเรียกฮอร์โมนเจริญเติบโตนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าอย่างคุณหมอสิทธิ์จะรู้ดีว่าผู้สูงอายุเนี่ย
อ่าใช่ครับ นะ
growth hormone เขาก็จะลดตามวัยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมัน
ใช่ จะลดลง
peak อยู่ในช่วงอายุประมาณ 25 นะครับเพราะฉะนั้นคือหลังจากนั้นมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆซึ่ง
อืมอายุน้อยๆฮะ
เราก็อาศัยการตรวจเลือดนะครับคุณหมอเพื่อที่จะช่วยในการวินิจฉัย
อืม
นะฮะแต่ว่า หลักการก็คือว่ากินให้ดีนอนให้ดีออกกำลังกายแล้วก็บริหารจิตใจเพราะเราก็จะรู้อีกว่าความเครียดใช่ไหมฮะมันทำให้คนแก่ไวความเครียดเดี๋ยวนี้เขาก็พบว่ามันทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเทโลเมียร์เทโลเมียร์ก็คือ
อืม อ่าเทโลเมียร์คืออะไรนะครับเทโลเมียร์อ่า
เทโลเมียร์ก็คือเป็น
อ่า
ส่วนประกอบส่วนปลายของ DNA ถ้าเราคิดง่ายๆครับ
อ่า
เราคิดว่า DNA คือเชือกรองเท้า เราคิดอย่างนี้นะครับ DNA คือเชือกรองเท้าส่วนปลายของเชือกรองเท้าจะมีปลอกหุ้มเชือกรองเท้าอยู่
อ่าโอเคอ่า โอเค
ไอ้ปลอกหุ้มเนี้ยเวลาที่เราผูกเชือกรองเท้าเนี่ยมันช่วยทำให้เชือกรองเท้าเราเนี่ยมันไม่ขาดถูกไหมครับ
โอเคครับ
ไอ้ตัวเชือกรองเท้าเนี่ยก็เหมือน DNA ของเรานั่นแหละครับคุณหมอ
ฮะ ครับ
แต่ส่วนไอ้ปลอกหุ้มปลายเนี่ยมันก็คือส่วนของเทโลเมียร์เทโลเมียร์มันก็คือส่วนปลายของโครโมโซมนั่นเอง
อืม อืม
นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบครับว่าส่วนปลายเนี่ยถ้าหดสั้นถึงจุดหนึ่งเซลล์จะหยุดแบ่งตัว
อืมอืม อ๋อ
พูดง่ายๆคือเสียชีวิตก็ตายนั่นแหละ
เซลล์มันก็จะไม่ทำงานแล้วมันก็จะเซลล์มันตาย
นะ ถ้าเกิดว่าเซลล์ไหนที่หมดอายุก่อนอวัยวะนั้นมันก็หมดอายุ ยกตัวอย่างเช่นหัวใจถ้าเทโลเมียร์ของส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจมันสั้นลงเร็วกว่าเพื่อน
อืม อืมอืม
หัวใจก็เสียชีวิตเราเลยเห็นคนที่ไปบริจาคไตได้ถูกไหม
อ๋อกล้ามเนื้อหัวใจอืม
บางทีคนไข้เสียชีวิตไปละคนไข้ไตยังดีตับยังดียังบริจาคให้คนอื่นใช้ได้เพราะว่าอวัยวะบางอย่างยังดีอยู่
อ๋อ อ๋อบางอย่างมันตายไปแล้ว
แต่ร่างกายเรา มันมีความที่ว่าอวัยวะต่างๆมันทำงานแยกกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่าเทโลเมียร์เนี่ยมันก็คือเขาพบว่าถ้าเกิดยิ่งยาวยิ่งดีพูดง่ายๆยิ่งยาวยิ่งดีถ้ายิ่งสั้นก็แปลว่ามีปัญหาซึ่งตรงนี้
อืม อื ม โอเค อืม
วิทยาศาสตร์การแพทย์เดี๋ยวนี้สามารถตรวจได้แล้วด้วยการเจาะเลือดดูว่าเทโลเมียร์เนี่ยสั้นหรือยาวเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับ
นะครับผม
โอ้น่า
ก็ถ้าถามผมก็คือว่า
น่าสนใจ
มัน เรื่องนี้มันก็พูดยากนะครับว่ามันดูแลยังไงถ้าถามว่ามันก็เริ่มจากตัวของคนไข้เองนี่แหละ
อืม
ตื่นเช้ามากินอะไรใช่ไหมฮะออกกำลังกายหรือเปล่าทำงานเครียดไหมมีความผ่อนคลายไหมนะครับ
กินอะไรออกกำลังกายแล้วก็ ทำจิตใจให้ดี โอเค
แล้วก็ <laughs> กินนอนออกกำลังกายเรื่องนอนนี่สำคัญมากครับใช่ครับมันจะช่วยทำให้คนเราแตกต่างกันได้มากเลยครับอืม
อื ม อืมโอเคครับงั้นก็คือถ้าเกิดเราไปพบกับคุณหมอนะครับคุณหมอเขาก็จะถามประวัติแล้วก็จะตรวจร่างกายนะครับแล้วก็จะมีการเจาะเลือดนะครับ
อืม อืม ใช่ครับ
แล้วก็จะมีให้คำแนะนำที่สำคัญให้เราไปปฏิบัติตัวนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ โอเคครับเออแล้วก็มือที่คลินิกของผมเนี่ยครับก็คือ
ใช่ครับ
มีคนไข้
อืม
มีเด็กนะครับมาปรึกษาซึ่งเด็กเขาแบบพ่อแม่เขากังวลว่าเด็กเนี่ยเรียนช้า
อืม
แล้วก็มีเรื่อง น้ำหนักไม่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็ส่วนสูงยังไม่เท่าเพื่อนอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
อันนี้นี่ในเรื่องเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยมีคำแนะนำอะไรไหมครับในการดูแลเด็กที่ ต้องการทำให้แบบร่างกายเขาสมบูรณ์
ครับ ครับโอ้คำถามนี้ดีมากจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลที่ผมทำงานอยู่เนี่ยก็ผมมี
ครับ ฮะ ฮะ
รุ่นพี่ที่สนิทเป็นหมอเด็กนะครับเป็นหมอเด็กพัฒนาการเขาก็จะดูแลคนไข้กลุ่มนี้แหละแต่ว่าหมอเด็กเองเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยมีเกณฑ์การวินิจฉัย
อ่า ฮะ อืม อืมอืม
ถูกไหมครับว่าคนไข้เนี่ยความสูงต่ำกว่าเกณฑ์เยอะนะครับหรือน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เยอะเขาถึงจะเริ่มรักษาแต่คราวนี้ในเชิงของเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยเรารักษาตั้งแต่ที่มันเริ่มผิดปกติ
อืมอืมอืม อ่าฮะ โอเคครับ โอเค
นะเราก็จะเขาเรียกว่าจริงๆเป็น ความรู้ชุดเดียวกันคุณหมอแต่ว่าเพียงแต่ว่าจังหวะที่หมอเวชศาสตร์ป้องกันจะเข้าไปดูแลเนี่ยมันเร็วกว่า
โอเค อ๋อ
เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับว่า
มาแบบ
หมอเด็กก็คือซ่อมรถนะถ้าเกิดเปรียบเสมือนกับหมอเด็กก็คือเป็นร้านซ่อมรถนะครับมือดีนะครับส่วน
มาตรวจก่อน อ่า โอเคครับ
เวชศาสตร์ป้องกันก็คือลักษณะเหมือนตรวจเช็คระยะเป็นระยะนะครับแล้วก็
อ๋อ โอเค
ดูปรับทำให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คืออย่างเคสเด็กที่คุณหมอพูดถึงเนี่ย
อืมอืมอืมโอเคละ ครับ
เราก็สามารถดูแลได้ คำว่าการดูแลได้ก็คือว่าเราต้องจับเด็กมานั่งคุยกันกับหมอเนี่ยว่า
อืม
ทำ diet diary นะเราอาจได้
ในเอเจอรี่ก็คืออาหารใช่ไหมครับโอเค
ครับ เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าเด็กไทยเนี่ยมี2อย่างคุณหมอก็คือไม่อ้วนก็ผอม
อาหาร อืม
คนอ้วนก็เยอะนะครับแล้วเราจะรู้กันว่าคนอ้วนเนี่ยก็คือเกิดจากกินบางอย่างมาก
โอเค โอเค
นะกินอาหารไฟเบอร์น้อยถูกไหมฮะกินคาร์โบไฮเดรตเยอะกินไขมันเยอะถูกไหม
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราซักประวัติเรื่องของการกินหรือเราเรียกว่า diet diary นะครับมันก็จะช่วยทำให้เรารู้เนี่ยว่าเช้าเด็กกินอะไรกลางวันเด็กกินนมกี่กล่องเย็นกินผักไหมคุณแม่ผัดอะไรให้ทานบ้าง
อืม อืม ครับ อื
ซึ่งตรงนี้
ม
ผมก็อยากจะให้ทางคลินิกเนี่ย
ครับ
ช่วยซักประวัติเบื้องต้นให้ก่อนนะครับว่า
ให้แนะนำ อืม
ให้คุณแม่คุณพ่อกรอกแบบฟอร์มให้นะครับว่าวันหนึ่งทานอะไรบ้างนะครับย้อนหลัง14วัน
ครับ ครับ
นะฮะเราก็จะได้รู้แล้วว่าเบื้องต้นเราก็จะสันนิษฐานได้ว่าเด็กอาจจะขาดสารอาหารอะไร คราวนี้กลับมาพูดเรื่องสารอาหารเนี่ยสำคัญมากครับคุณหมอก็คือว่าคนเราเนี่ยคุณหมอจะเราพวกเรานะเราเคยเรียนเก่าแล้วเนาะสปชอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม สวช
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเคยเรียนหรือเปล่านะเราเรียนกันมาสปชเนี่ยอาหารมี5หมู่อะไรบ้าง
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับ <chuckles> วิชาของสมัยประถม
ใช่ครับ เก่ามากเลยนะฮะ
ฮะ
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินและแร่ธาตุถูกไหม
ฮะ อ่า โอเค
สารอาหารในโลกใบนี้ไม่ว่าจะอาหารไทยญี่ปุ่นอาหารฝรั่งอาหารอินเดียมันก็มีอยู่5หมู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าส่วนไหนที่มีความสำคัญต้องตอบว่าทุกส่วนใช่ไหมฮะแต่เด็กไทยเนี่ยฮะมันก็จะมีความชอบอาหารไทยเองก็จะหนักไปทางแป้งหนักไปทางมันเยอะผักก็อาจจะมีให้เลือกทานน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบบ่อยๆครับคุณหมอว่าเด็กที่
อืม อืม ครับ อ๋อ โอเค อืม
สูงไม่เข้าเกณฑ์เรียกอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
แล้วก็น้ำหนักอาจจะเกินเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยมักจะมี ส่วนประกอบของ5อย่างเนี้ยที่ผิดไปกับผิดปกติไป
อ๋อ
ซึ่งสมัยนี้เราสามารถที่จะตรวจเลือดดูได้นะครับนะตรวจเลือดดูได้แล้วว่าเอ้ยคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อาจจะดูน้ำตาลนะครับแล้วก็ไขมันืเราก็สามารถเจาะไขมันได้ถูกไหมโปรตีนเราก็ดูผ่านค่าไตได้ดูผ่านค่าตับได้ถูกไหมเราก็อาศัยการตรวจเลือดช่วยนะครับรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ก้าวหน้ามากก็คือสามารถที่จะตรวจระดับวิตามินได้ตั้งแต่
อ๋อ อ ม อืม อ๋อโอเค อืม
A
อืม
B1 B2 B3 B5 B6 C
อ๋อ
D E ผมก็จะตรวจคนไข้ให้ละเอียด
โอเค ครับ
พอเราได้ข้อมูลที่ละเอียดเราก็จะนำไปสู่การวินิจฉัย
อื
เราจะวินิจฉัยได้ว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะวิตามินตัวไหนขาดหรือเกิน
ม โอเค
เพราะว่ามันสำคัญมากครับคุณหมอตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปให้เด็กทานวิตามิน
อือฮึ
แล้วตัวนั้นเด็กไม่ได้ขาด
อือฮึ
มันจะเกิดปัญหามากกว่าประโยชน์นะ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเด็กเองเนี่ยตับไตเขายังไม่ได้สมบูรณ์
อืม ครับ
นะการที่เราไป
ฮะ
ยัดเยียดให้เขากินอะไรที่มันเกินความจำเป็นเนี่ย
อื
มันอาจจะทำร้ายอวัยวะได้
มโอ
ถูกไหมฮะ
้
อันนี้สำคัญมากครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นความรู้ที่แบบว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับในเรื่องว่าแบบเด็กๆเนี่ยโอเคส่วนมากเราอาจจะคิดว่าเด็กเขากินไม่พอเราก็ให้เขาเลยโดยเราไม่ประเมินว่าเขาขาดจริงหรือเปล่าหรือเขาเกินจริงหรือเขาเกินอะไรเงี้ยครับถ้าเราให้ไปเนี่ยมันก็ทำให้เขาเกิดโทษมากกว่า
อืม
นะครับนี่ก็เป็นความรู้จากคุณหมอโบ๊ทนะครับที่
อืม
แนะนำให้กับคุณแม่คุณพ่อผู้ปกครองเด็กๆนะครับว่าเราต้องประเมินเด็กให้อย่างถูกต้องนะครับ มีการประเมินซักประวัติมีการถามข้อมูลแล้วก็มีการแบบประเมินผลเลือดนะครับแล้วก็ทำให้สำหรับทำให้เราสามารถดูแลเด็กได้อย่างถูกต้องแล้วก็ ติดตามได้อย่างดีอะครับโอเค
การรักษา การรักษาในเด็กเนี่ยเราพยายามที่จะใช้ยาให้น้อยที่สุดเราพยายามที่จะไม่ให้เขากินอะไรที่ไม่จำเป็น
อืม อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปรับไลฟ์สไตล์ก่อนวิถีชีวิตนั่นแหละ
ม โอเคครับ
นะครับ วิถีชีวิตก็คืออย่างเช่นเราอาจจะมาคุยกันว่า
ปรับไลฟ์สไตล์ของเด็ก
เด็กกินฟักทองไม่เป็นนะ
ฮะ โอเคครับ
เด็กกินมะเขือเทศไม่ได้นะเด็กไม่ชอบผักชีนะ
ฮะ โอเค
เราอาจจะมาดูว่าโอเคถ้าวิตามินตัวนี้ต่ำคุณแม่คุณพ่อจะร่วมมือกันรักษากับหมอยังไง
อ๋อ
ต้องมานั่งคุยกันนะฮะต้องอาจจะต้องฝึกทำอาหารที่เป็นสุขภาพแล้วก็ต้องอร่อยผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ผมพบบ่อยที่โรงพยาบาลนะฮะก็คือว่า
ครับ ครับ
เด็กเนี่ยเวลากินของเนี่ยเขาเลือกของอร่อย
อ๋อโอเคครับ
จริงไม่จริงนะนึกถึงเราตอนเด็กๆนะ
<laughs> ชอบกินหวานๆไม่กินอ่า
คือว่าถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่กินอ่ะ นะเพราะฉะนั้นอาหารสุขภาพถามว่าอร่อยไหมมักจะไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ <laughs> ส่วนมากจะไม่ค่อยอร่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้รู้เรื่องตรงนี้ว่าบางทีเราอาจจะต้องยอมเด็กบ้างเราอาจจะใส่น้ำตาลนิดนึงเราอยากยอมปรับรสชาติให้เด็กทานได้แต่เราใส่คุณค่าในส่วนที่เป็นอาหารผัก
อืม อ๋อ
แล้วก็ผลไม้ดีๆลงไปในแต่ละมื้ออันนี้นะครับคือส่วนหนึ่งของการรักษา เพราะฉะนั้นคือการรักษาเนี่ยของเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยเครื่องมือก็คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนั่นเองนะครับ
อ๋อครับ อืม
นี่คือหลักเลยส่วนยาเนี่ยใช้ในเป็นบางกรณีที่มีข้อบ่งชี้เท่านั้นนะครับเราก็ใช้ให้ได้น้อยที่สุด
อืม โอเคครับ
นะครับเพราะว่าคนไข้ที่มาหาเราเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยเยอะ นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนไข้ที่อาจจะมีความผิดปกติเล็กน้อยนะครับ
อืม อืมๆๆ
นั่นคือถามว่าการใช้ยาก็มีโรลในบางครั้งแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ค่อยใช้
อืม
ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ ได้สบายใจว่า
อืม
เราไม่ได้จ่ายยาในเด็กทุกเคสแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเน้นไปที่การตรวจที่ละเอียดมากกว่า
อืมครับ
แล้วพอเราที่ตรวจละเอียดปุ๊บเราคำแนะนำเราก็จะละเอียดไปตามการตรวจนั่นเองครับ
อืมโอเคครับนั่นก็คือเวชศาสตร์ป้องกันนี้มีประโยชน์ในกระทั่งวัยเด็กๆนะครับสามารถที่จะประเมินตรวจ
ครับ
แล้วก็ สามารถที่จะแบบสกรีนทำให้แบบสุขภาพของเด็กเนี่ยรู้ว่าเขามีปัญหาในระดับไหนแล้วเราก็สามารถป้องกันไม่ให้เขาเกิดโรคแล้วทำให้เขากลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นเหมาะสมตามวัยความสามารถทางด้านการเรียนเรื่องน้ำหนักเรื่องส่วนสูงเนี่ยก็จะเหมาะสมไปตามเกณฑ์ โอ้นี่เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากนะครับ
ครับผม
ช่วยให้แบบพ่อแม่เนี่ยรู้สึกสบายใจนะครับรู้สึกว่าเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยสามารถทำให้ลูกเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตแล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืนนะครับโอ้วันนี้นี่คือแบบได้ความรู้มากมายนะครับจากคุณหมอโบ๊ทนะครับเป็นการเปิดเรื่องเกี่ยวกับชะลอวัย
ครับ โอ้ยินดีครับ <laughs> ครับ
ที่ไม่ได้เฉพาะแต่วัยผู้สูงอายุ
อืม
แต่ยังเป็นวัยเด็กด้วยอันนี้นี่ผมก็เป็นแบบความรู้ที่ผมก็ได้รับข้อมูลมาเพิ่มและผมจะต้องไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมเช่นกันครับ
ครับ ครับผมยินดีครับ
โอ้วันนี้ชีวานนท์คลินิกนะครับก็ขอ ขอบคุณคุณหมอโบ๊ทนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้
ยินดีครับ
เรียกว่าแชร์แล้วกันนะครับแชร์ให้กับผู้ฟังทุกคนทำให้เราได้แบบ
ครับผม
รู้สึกแบบ สนใจและอยากจะแบบเข้าหาเวชศาสตร์ชะลอวัยมากขึ้นนะครับ
ครับผมครับ
อ๋อโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับครับสวัสดีคัรับ
คร บครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับก็โหจบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับเรื่องชะลอวัยนะครับเรื่องการตรวจพันธุกรรมนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการประเมิน ชะลอวัยในวัยเด็กนะครับโอ้ได้ความรู้มากมายครับวันนี้ก็คือ ขอฝากที่เป็น Wellness Clinic ครับส่งเสริมสุขภาพนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับที่ให้เรามาถ่ายทำนะครับก็คือที่ Slow Life House นะครับ อโยธยานะครับอยู่จังหวัดอยุธยานี่เองเป็นที่พักหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านนะครับอยู่ข้างๆกับวัดภูเขาทองครับบรรยากาศดีมากที่ให้เรามารีแลกซ์ผ่อนคลายถ่ายทำในวันนี้นะครับวันนี้ชีวานนท์คลินิกขอขอบคุณทุกๆคนครับสวัสดีครับ โอเค